พี่ต้อมสวัสดีพี่
ครับ สวัสดีครับ
แม่สวัสดีพี่
เป็นการ test ตัว
ถ้าวันดีวันถ้าผมวันดีนี้จะเป็นรอบที่สี่
R SIM แปดนะครับ ตัว R SIM แปด ตัวนี้นะครับ จะเป็น R SIM แปด Go
เฮ้ยเอานี่เลยดิ
นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
ลอง
สังเกตนะครับ จะไม่เหมือนกัน packing ก็จะมี serial ให้นะครับสำหรับ
เกิดซีเอสอ่ะแชร์ในคอมพิวที่วางไว้แน่เลย
Activate นะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาตัว R SIM นะครับที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้สำหรับ R SIM เจ็ด SIM เจ็ดบวก แล้วก็ SIM แปด เนี่ยจะไม่สามารถนะครับใส่ซิม
เออ นี่โปรแกรมตัวนี้ดีแล้ว
AIS สองพันหนึ่งได้นะครับ AIS สองพันหนึ่งนะครับ
เซิร์ฟเวอร์ไม่เข้า
แต่ตอนนี้นะครับ R SIM แปด
ไม่ได้ว่ะ
Go สามารถใส่ได้แล้ว
เอาเขาเป็นเซิร์ฟเวอร์
ให้เราทำการใส่ R ใส่ตัว
ซี ซี อี
R SIM นะครับ เข้าไปแล้วก็เอาซิม AIS ตัวนี้นะครับ เป็น AIS สาม จี สองพันหนึ่ง ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าเครื่องนะครับ หลักการเซตจะยังเป็นเหมือนตัว R SIM แปด ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เลือกรุ่นที่เราจะเซตตัวนี้เป็น iPhone สี่ เอส ก็เลือก สี่ เอส นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกเครือข่ายที่เราเช็คได้ Japan SoftBank
เบลอะเอกเบล
นะครับ
นะเอาอะไรเขาละ
Japan SoftBank นะครับ กดยอมรับไปนะครับ แล้วก็เปิดปิดเครื่องหนึ่งทีนะครับ
มีทำได้ปะวะ
ตัวนี้เป็นซิม AIS สองพันหนึ่ง นะครับ เท่าที่ทำการ test นะครับ สามสี่เครื่องใช้ได้ปกตินะครับ สัญญาณ สามจี ก็ใช้ได้ ครับ สำหรับ R SIM แปด Go นะครับทางค่าย R SIM ทำออกมาใหม่ รองรับซิม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับ รวมถึงรองรับ ในส่วนของนะครับเครื่อง เอ ยู Sprint แล้วก็ Verizon นะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เอาเครื่องนี้
ก่อนหน้านี้ตัว R SIM ต่างๆ จะยังไม่สามารถใส่ AIS สองพันหนึ่ง ได้นะครับ หรือตัวซิมที่เขียนว่า สามจี Ready นะครับ ในตัวแพ็คเขา นะครับ หรือ ซิมเดิมที่ลูกค้าไปทำการอัปเกรดเป็น AIS สองพันหนึ่ง ก็เช่นกันนะครับ สามารถใส่ R SIM แปด Go ตัวนี้ได้
เวลาถ้ามันอยู่ในโหมดแบบโหมดตรงนี้สูง เราจะปลดล็อกไม่ได้ ต้องทำให้เป็นวาวา ล็อกเนาะ
ครับพอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไร รอแค่ในส่วนของสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ทุกครั้งที่มีการเซต R SIM หรือ X SIM ต่างๆนะครับ ครั้งแรกที่ทำการเปิดบูตเครื่องนะครับ ควรจะปิดในส่วนของอข้อมูล cellular ก่อนนะครับ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ให้ตัวเครื่องทำทำการจับค่าสัญญาณโทรศัพท์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะไปเปิดเรียกใช้อีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ตัวเครื่องกำลังค้นหาสัญญาณอยู่นะครับ carrier ตัวเครื่องก็จะเปลี่ยนเป็น Japan อยู่ ครับเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นภาค ตัว AIS สองพันหนึ่ง แล้วเห็นไหมครับคือถ้า AIS สองพันหนึ่ง โค้ดจะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็สลับไปเป็น AIS นะครับ เรามา test ในส่วนของสัญญาณ สามจี นะครับ ในส่วนของสัญญาณ สามจี ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัว R SIM แปด ตัวนี้นะครับ R SIM แปด Go ตัวนี้สามารถได้ทำการ fix แล้วนะครับ ในส่วนของ Message นะครับ ที่ส่งไปแล้วปลายทางไม่ได้รับนะครับ ปลายทางรับเป็นข้อความว่างเปล่า นะครับ R SIM แปด ได้ทำการ fix Message แล้วก็ fix Caller ไอ ดี ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเยี่ยมชมสินค้าก็เยี่ยมชมได้ที่ Testmode Shop ครับ สวัสดีครับ